ด้านของชมรมนักข่าวจังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมเขาก็ได้จัดกิจกรรมทำบุญปล่อยปลาอุทิศให้แก่ผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับเนื่องในวันนักข่าว ห้า มีนาคมค่ะ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารอำเภอเมืองลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรมทำบุญปล่อยปลาอุทิศให้แก่ผู้สื่อข่าวที่ล่วงลับ เนื่องในวันที่ ห้า มีนาคมค่ะ ซึ่งตรงกับวันนักข่าวนั่นเอง
ครับนายชาตรีภูเวียงประธานชมรมนักข่าวจังหวัดลำพูนนะครับบอกว่าชมรมนักข่าวจังหวัดลำพูนเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ประกอบวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชนในจังหวัดลำพูนครับเพื่อรวมกลุ่มสนับสนุนการทำงานของสื่อมวลชนปกป้องสิทธิศักดิ์ศรีและเสรีภาพของผู้ประกอบวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชนนะครับรวมถึงเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานองค์กรกลุ่มต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนสู่สาธารณชนด้วย
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการระลึกถึงนักข่าวรุ่นพี่ที่ได้ทุ่มเทชีวิตให้กับการทำงานด้านสื่อมวลชน เป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ให้สาธารณชนนั้นได้รับทราบ โดยมีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวที่ล่วงลับ ถือเป็นประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดกันมาค่ะสำหรับปีนี้โดยได้รับเมตตานะคะจากท่านพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ประกอบพิธีทำบุญให้กับนักข่าวจังหวัดลำพูนที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ
ครับ